ท่านสิทธิกรธงยศครับ
กับเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสิทธิกร ธงยศ สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข 166 กลุ่มวิชาชีพและอาชีพอิสระจากจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้ ตั้ง ให้มีการเสนอญัตติ ตั้งกรรมาธิการแก้ไข ปัญหา น้ำท่วม หลังจากที่เราคาราคาซังมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านประธาน บรรจุ ที่ผ่านมาสมาชิกบางท่าน ได้เสนอญัตติโดยที่ไม่ได้แจ้งให้สมาชิกได้รับทราบเลย เราเตรียมข้อมูลไม่ทันครับ เป็นการมัดมือชก โดยที่ไม่ได้แจ้งเลยเข้าใจว่าเร่งด่วน แต่การเร่งด่วนการเร่งรีบนั้นถ้าไม่ศึกษาอย่างแท้จริงเราจะนำปัญหาต่างๆเข้ามาที่ประชุมเนี่ย จะแก้ปัญหาไม่ได้ครับ ฉะนั้น ญัตติต่างๆก็ควรให้สมาชิก ได้ศึกษาได้ลงพื้นที่ เพื่อจะได้เอานำปัญหาต่างๆมาเข้าสู่ที่ประชุม ไม่ใช่จะมัดมือชกอย่างเดียวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธาน นะครับ ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับ ปัญหาน้ำท่วมของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ย ตั้งแต่ เดือนพฤษภาคม สิ้นสุดปลายเดือนตุลาคมหรือต้นเดือนพฤศจิกายนของทุกปี สาเหตุการน้ำท่วมนั้นมีหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการผันน้ำออกจากเขื่อนมากเกินไปก็ดี การวางผังเมืองไม่ดีก็มี การถมดินที่ไม่เป็นผิดระเบียบผิดกฎหมายของพระราชบัญญัติการ ถมดินการถมดินก็ดี การระบายน้ำไม่เพียงพอก็ดี สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นปัญหาอย่างมหาศาลเป็นมหาภาค ที่พวกเราต้องช่วยกันแก้ไข ฉะนั้นวันนี้นะครับ ท่านที่นำเสนอ ให้ตั้งกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนั้นนะครับ ผมไม่เห็นด้วยครับ สาเหตุอะไรครับ ผมไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่าสวของเรามีทั้งหมดอยู่200คน มาจากหลายอาชีพ มาจากหลายกลุ่มจังหวัด เกือบทั้ง77จังหวัด ถ้าแต่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญ มันก็ได้แค่ไม่เกิน30คนมันไม่ทั่วถึงครับ ฉะนั้นผมขอเสนอกรรมาธิการตั้งกรรมาธิการเต็มสภาเลยครับท่านประธานครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนี่นะครับ ลงเข้าสู่ปัญหาอย่างแท้จริงแต่ละจังหวัดแต่ละกลุ่มอาชีพ ถ้าจะเอากันตรงๆไม่ใช่จะมาสร้างวาทกรรมอย่างเดียว เอาลุยกันจริงๆเลยครับท่านประธานครับ ลงเข้าไปสู่พื้นที่จริงๆจังหวัดใครจังหวัดมัน เวทีจังหวัดเรามีประชุมจังหวัดแต่ละจังหวัดสมาชิกทุกท่านลงเข้าไปสู่ ประชุมจังหวัดร่วมกับผู้ว่าราชการร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ นะครับส่วนระดับอำเภอก็เช่นเดียวกัน นะครับ เราเข้ามาสู่การประชุมแบบบูรณาการ ถ้าตั้งกรรมาธิการแค่วิสามัญแค่เล็กน้อยไม่ได้ผลแน่นอนครับเพราะว่าหลายครั้งที่ตั้งมาไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรก็ดี สมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านมาก็ดีนะครับ ตั้งมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนอกจากกินเบี้ยหลวงเฉยๆอันนั้นวันนี้เราได้รับโอกาสท่านประธานบรรจุญัตติเข้ามาให้แล้วนะครับ ผมขอเสนอเป็นกรรมาธิการเต็มสภาเลยครับพิจารณาร่วมกันทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกจังหวัด นะครับ ท่านประธานครับ นอกจากที่เราจะแต่งตั้งกรรมาธิการเต็มสภาแล้ว เราก็ยังมีกรรมาธิการสามัญที่เรายกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับกำลังจะเสร็จ เพิ่งผ่านวาระสักเมื่อกี้นี้เดี๋ยว อีก10 วัน กรรมาธิการสามัญของเราก็จะเป็นรูปเป็นร่าง ฉะนั้นกรรมาธิการนี้แหละครับผมอยากอธิบายให้สมาชิกบางท่านทราบนะครับว่า ท่านไม่รู้ว่า กรรมาธิการของเราเนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วมได้อย่างไร ผมยกตัวอย่างให้ท่านทราบนะครับว่า กรรมาธิการของเรามี21 จังหวัด มี21 คณะ เราสมมุติอ้าว กรรมาธิการกระทรวงเกษตรกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ กรรมาธิการก็ต้องมีหน้าที่ ตั้งเรื่องขึ้นมาเลยนะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเฉพาะกรมชลประทาน บกพร่องตรงไหน มีปัญหาอะไรมีข้อเสนอแนะยังไง แจ้งเข้าไปที่กรรมาธิการครับ กรรมาธิการกรมการปกครองท้องถิ่น ก็เช่นเดียวกันครับในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับอบต. ระดับเทศบาล ระดับอบจ.ก็ดี เราเข้าเอาใช้กระบวนการของเรานี่แหละครับเพื่อที่จะศึกษาหาวิธีแก้ไข เพราะ ระดับท้องถิ่นนี่เขารู้ครับเขารู้ดีกว่าเราอีกว่าน้ำมันท่วมจุดไหนมันจะเป็นยังไงจะผันน้ำยังไงเราใช้กรรมาธิการสามัญตัวนี้แหละครับที่จะแก้ไข กรรมาธิการคมนาคมครับ ที่เราแต่งตั้งเป็นกรรมาธิการสามัญ ก็เข้าไปสิครับแก้ปัญหาสิครับ จุดไหนที่จะต้องขยายจากท่อน้ำ ขนาดเล็ก อาจจะขยายเป็น ที่ระบายน้ำขนาดใหญ่ เช่นสะพาน เช่นอุโมงค์ นะครับในส่วนของ คมนาคม ส่วนกรรมาธิการกระทรวงการ กรรมาธิการต่างประเทศ ผมอยู่นครพนมครับ ขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ นี่ครับ แม่น้ำโขง ท่วมไม่ได้แตกต่างกันจากภาคเหนือครับ ไม่ได้แตกต่างกันจากภาคอีสาน แต่สมมุติว่าผมไม่ได้เป็นกรรมาธิการวิสามัญผมจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนของผมได้อย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรรมาธิการเต็มสภา ผมใช้อำนาจในตัวนี้ ใช้ความรู้ความสามารถของผมในการแก้ไขปัญหาได้ ยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเขื่อนมีปัญหา เขื่อนทรุด ไม่ได้ระดับทำให้น้ำโขงเอ่อล้น ขอชาร์จถัดไปครับ เห็นไหมครับน้ำเอ่อล้นเนื่องจากว่า บางจุดก็ท่วมบางจุดก็ไม่ท่วมฉะนั้นเราต้องบูรณาการหลายพื้นที่ และที่สำคัญครับ กรรมาธิการต่างประเทศต้องร่วมกันทั้ง6ประเทศ แล้วก็ต้องเชิญ ทั้ง6ประเทศเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา การผันน้ำ ของน้ำโขงไม่ว่าจะเป็นต้นแหล่งคือประเทศจีน ไหลมาประเทศเวียดนามประเทศพม่า ประเทศลาว ผ่านไทย ออก ลาวกัมพูชา ออกทะเลที่เวียดนาม กระบวนการเราก็ต้อง ให้กระทรวงให้กรรมาธิการต่างประเทศนี่แหละครับเป็นคนบูรณาการด้วยกัน สุดท้าย เมื่อเกิดน้ำท่วมหนีไม่ได้ครับ ที่จะเกิด โรค ที่ติดตามมาด้วยจาก การ น้ำท่วมเช่น ฉี่หนูอหิวาตกโรค กรรมาธิการสาธารณสุขก็ต้องเตรียมพร้อม นะครับที่จะรับมือกับน้ำท่วม ฉะนั้น ผมขอสรุปนะครับว่า เราควรที่จะแต่งตั้งกรรมาธิการเต็มสภาเพื่อที่จะให้สมาชิกวุฒิสภาของเราเนี่ยครับ200 คน นะครับลงเข้าศึกษา ปัญหาต่างๆของจังหวัดตัวเองและกลุ่มอาชีพตัวเอง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้มัน บูรณาการให้เป็นการแก้ปัญหาแบบถาวร ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป